สวัสดีจ้า มายายติ๋วต้มแล้วสุกแล้วบัดนี้จะกินเด้อค่ะเด้อนี่ เห็นไหมข้าวเปียกโบราณมันจะเป็นเหนียวๆอย่างนี้นะคะเนาะมากินอยู่โต๊ะทำงานเด้อค่ะ <laughs> ในห้องค่ะในห้องยายติ๋วกินแล้วเด้อ ตอนแรกว่าจะว่าถ่ายกินแล้วเพราะว่ากินนั่นถ่ายดูแล้วก็เลยเฮ็ดงานไปนำถ่ายไปนำจ้ะ นะคะมากินข้าวเปียกนำกันเด้อค่ะเด้อหวัดดี FC ทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วก็มากด love กดไลค์ให้ยายได้เด้อ อันผู้ใดมาเป็นเพื่อนยายแล้วก็ ถ่ายายได้เด้อค่ะเด้อยายต้องได้ไปนำซอกเอาบ้านหมู่จ้ะเขาไลฟ์สดบ่ได้ค่ะต้องไปตามคลิปนะคะจ้ะ ท่านอยากให้ยายติ๋วรับไว้กับมาบ้านแม่ติ๋วรับไปช่อง แม่หวานกินง่ายด้วยจ้ะไปหันละ ไป เอานำแม่หวานนำอีกก็ได้ แม่ติ๋วก็จะไปหันจ้ะไปหันแล้วแม่ติ๋วจะรับเอาหันง่ายเลยจ้ะ ผู้ใดเข้ามาหาแม่ติ๋วแล้วเด้อค่ะเด้อจะฟ้าวปะฟ้าวไล่กันเด้อค่ะเด้อ มาค่ะมาข้าวเปียกข้าวเปียกโบราณนี่จะเป็นเหนียวๆอย่างนี้ค่ะจะน้ำไม่ใสนะคะ เพราะว่าเขาจะใส่ แป้งลงไปน้ำนิดนึงเนาะค่ะเนาะเป็นโบราณจ้ะ ห่อหนึ่ง ได้2ถ้วยจ้ะกับน้องพาว ต้มเองจ้า
ปูจ๋า ทำไมไม่ได้อาบน้ำเลย
อร่อย อย่างนี้เลย ได้บ่ได้เปิดไฟ <laughs> เปิดหน้าต่าง เพื่อนนะคะ ให้กำลังใจเพื่อนนำค่ะ
ปูเดี๋ยวน้องพ่อพาไปดูหน่อย
กินไปนำ
แป๊บนึงนะปูเดี๋ยวไปขอยืมกล้ามปูยายก่อน ยายเดี๋ยวขอยืมกล้ามปูหน่อย
ยายอัดวิดีโออยู่จ้ะยายอัดวิดีโออยู่
โอ้หน่อย
แป๊บหนึ่งจ้ะแป๊บหนึ่ง นะคะไปคุยข้างนอกก่อนค่ะ ยายทำงาน
ปูแล้วทีนี้จะตั้งยังไง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ
ตั้งก่อน
นี่นะคะยายติ๋วจะให้ดูยายติ๋วก็มากินหน้าคอมอย่างนี้นะคะ <laughs> คอมพิวเตอร์ค่ะ
จะเต็ม
ยายติ๋วก็มากินอย่างนี้จ้า
งั้นขอใช้อันนี้
น้องพาวรอก่อนได้ไหมอันนี้ไม่ได้ค่ะหนูทำแล้วโทรศัพท์หนูพังนะคะ
ได้
จ้า
ปูจ๋าน้องมาได้ที่ตั้งแล้ว
มาค่ะมากินแซ่บๆนำกันนี่ก็คือจอคอมจะให้กำลังใจเพื่อนเนาะค่ะเนาะนี่ก็หน้าต่างในห้องยายติ๋วจ้านี่จ้าโน้ตบุ๊กค่ะตั้งอยู่เทิงโต๊ะ <laughs> จ้า โทรศัพท์ก็ทั้งโตถ่ายทั้งพี่เด้อค่ะชาร์จแบตอยู่ <laughs> ชาร์จอยู่นอกอีกนำอีก2เครื่องค่ะ ให้ด้วยจริงให้ด้วยใจค่ะ ยายติ๋วเข้าบ้านใดยายติ๋วจะกดเลิฟให้เลยค่ะ แซ่บจ้ะ ถ้าเป็นอาหารเช้ากินตอนเช้ายายติ๋วกินได้ทุกวันค่ะ แต่ก่อนยายติ๋วก็นวดเส้นทำขายจ้ะ ยายปรุงเข้ามาพอดีเลย จ้ะ หมูเด้งจ้ะหมูเด้ง
ย่าตาไปไหน เรียกย่าตามาสิ
แถวหนองคาย จะเป็นอาหารเช้าค่ะ จะมีต้มเส้น แล้วก็ข้าวเกรียบอ่อนหรือขนมปากหม้อแต่ว่าเป็นยาวๆที่ยายเคยกินลงคลิปแล้วเนาะ
มาโดนลมเนี่ยมันร้อน
แล้วก็ข้าวเปียก แกงเส้นโจ๊ก <laughs> ไข่กระทะ อาหารเช้า
จะอีปึง เห็นไหมติ๋วไหม
จ้ะ ยายติ๋วก็ครบหายายติ๋วจะกินเบิดอยู่เด้อค่ะเด้อก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา ฟังยายติ๋วเว้ายายติ๋วว่าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า ไม่เจ็บไม่จนนะคะ อย่าลืมกดเลิฟกดรักกดไลค์ให้ยายนะแม่จ้าบ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ จ้ะ